สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ยกสยามครับ นี่คือการชิงชัยในรอบที่สองแล้วนะเข้มข้นขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าสิบแปดจังหวัดนะผู้ซึ่งไม่แพ้ใครเป็นตัวแทนของสิบแปดสายเข้ามานี่นะฮะก็จะมาแข่งขันเจอเจอกันทีละคู่นะครับหนองคายได้ไปแล้วนะฮะหนึ่งจังหวัดตอนนี้เป็นยะลากับเชียงรายสามคะแนนนะฮะใครชนะจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดเป็นจังหวัดที่สองนะครับและตอนนี้เป็นคะแนนแรกเท่านั้นเองในเรื่องราวของน้ำผักครับ น้ำผักต้มขมว่าหวานนะฮะสุนทรภู่เปรียบว่าถ้ามีความรักน้ำผักต้มขมก็ชมว่าหวาน แต่ถ้าเกิดรักร้างครับความหวานนั้นมันก็จะเปลี่ยนไปครับน้ำตาลที่ว่าหวานก็ไม่หวานแล้วนะครับเลยถามว่าสุนทรภู่เปรียบว่าถ้ารักจืดจางแล้วน้ำตาลจะมีรสอะไรครับกอไก่รสกร่อยหรือขอไข่รสเปรี้ยวแม่ผ่านมาแล้วหนึ่งวันคงจะสบายมาก ดูนะว่าคะแนนแรกนี้จังหวัดไหนจะได้ไปก่อนพร้อมนะฮะ เอาหัวหน้าทีมกันนะครับดูว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะครับพร้อม ยกครับ ว่าเหมือนแล้วครับมันแล้วครับ ลูกทีมเท่านั้นนะครับเหมือนหรือไม่เหมือนหรือรวมแล้วจะเท่ากันหรือไม่คะแนนแรกนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ทั้งหมดนะครับพร้อมยกครับ ลูก อ้าว อ้าวมาอีกแล้ว คนละทิศคนละทางเลยทางด้านนี้ก็คือเก้าหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่าเก้ามาทางด้านเปรี้ยวเพราะอะไรครับ
เคยได้ยินคำว่าเปรี้ยวหวานไหม
เปรี้ยวหวานที่
มันคู่กัน
ที่ผัด ผัดมา
เออเมื่อหวานก็ตรงข้ามก็ต้องเปรี้ยวก็ถึงเรียกเปรี้ยวหวาน
เอาแล้วไม่มีก่อยเกยเลยเหรอ
หลอกเขา
คำถามหลอก
หลอกเล่นเชื่อเชื่อ ผมไม่รู้จะคิดยังไงเชื่อดูดิ
ไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวครูเป็ดอธิบายเขาฟังหน่อยว่าเขาอาจจะสับสนอะไรสักอย่าง
อ่าผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
เอออันนี้อันนี้มาทางกร่อยหมดเลย
เพราะว่า ใช่
เริ่มมาเปรี้ยวหลอกไว้
หลอกหลอกเหมือนกันเชื่ออีก
อ้าว ยังไงกันแน่ แล้วยังไงฮะ
คือผมสันนิษฐานเอานะครับว่าท่านสุนทรภู่เนี่ยก็เคยแต่งนิราศแล้วก็ จะมีนิราศบางเรื่องที่ท่านล่องเรือไป
อ่าไป
ไปทาง
สมัยก่อนจะทางน้ำเป็นหลัก
อาจะไปทางน้ำไปทางสมุทรสงครามไปทางอะไรพวกนั้นเนี่ย
เกิดทันในนั้น
ซึ่ง ซึ่ง เผอิญว่าเข้าฝั่ง
มีแย้งมีแย้งอ่าแล้วยังไงฮะ
ซึ่งน้ำจากน้ำในแม่น้ำเนี่ยพอค่อยๆไปเจอน้ำทะเลมันจะเป็นน้ำกร่อย
อ๋อ
ท่านก็อาจจะเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาเปรียบเทียบ
เอาเปรียบเทียบตกลงมองคนละทิศคนละทางเลยคะแนนแรกเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะว่าจะเป็นยะลาหรือว่าเชียงรายนะครับสุนทรภู่เปรียบว่าถ้ารักจืดจางแล้วน้ำตาลจะมีรสอะไรก็ไก่รสกร่อย
ทโย
ดูทางด้านนี้ทางด้านนี้นะฮะเชียงรายตอบเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าหากว่าขอไข่คือรสเปรี้ยวยะลาตอบเป็นส่วนใหญ่ คำตอบมาแล้วเรียบร้อยนะฮะสุนทรภู่เปรียบน้ำตาลจะมีรสถ้ารักร้างจืดจางนะครับรส รส รสกอยรสเปรี้ยวรส เปรี้ยว ผมคิดว่าพูดเล่นน่ะ ผมก็พูดเล่นพูดอำพูดเซลไปว่าจะชนะชนะ
เขาพูดเองเค็มกร่อย เปรี้ยวหวาน นั่นเฉลยเองอยู่แล้ว
ต่อให้ก่อน
ในคู่ของหนองไผ่กับจันทบุรีนี่ยืดเยื้อครับพอคู่ยะลาเชียงรายคู่ที่สองนี่ไม่เอาละซัดเลยนะฮะแล้วก็ยะลานำไปก่อนนะฮะต้องการสามนำไปแล้วหนึ่งคะแนน ดูข้อนี้เลยเรามีภาพนี้ให้ชม พร้อมนะฮะ ทรูมุกครับ ดูกันเลยดูกันชัดๆจัดๆ
นี่คือหนังรัก
ฉันรักแกว่ะ
แกมาทำอะไรอะตอนนี้
หนังชีวิต
แล้วคุณฟังคนอื่นบ้างหรือเปล่า
ทำไมต้องฟัง ทำไมต้องไปคนขี้แพ้อย่างคุณด้วย
และนี่คือหนังผี นี่หนังตลก
น้อยใจตัวเองเหลืออันนา
ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมอง
และนี่ หนังชึ่ง เอ่อ เอ่อ หนัง หนังชึ่ง มันเป็นหนังแบบไหนกันล่ะเนี่ยชาวสยามทราบกันไหมเนี่ย
เก็บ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  งงนะครับ หนังรักรู้ หนังตลกรู้รู้หมดเลยหนังชึง หนังรักหนังตลกหนังผีรู้จักหมดเลยหนังชึงก็มีด้วยครับมีจริงๆครับเลยถามว่าหนังชึงนี่เป็นหนังอะไรครับ เคยได้ยินไหมฮะคุณเป็ด
ไม่เคยครับ
ไม่เคยได้ยินเลยแต่ถูกไม่เคยเลยเหรอฮะ
ได้ยินเมื่อกี้
อ่ะกลับมันแน่นอนคะแนนที่สองนี่จะอยู่ฝั่งไหนครับจะอยู่เป็นสองศูนย์หรือหนึ่งเท่าครับหนังชึงคือหนังอะไรกอไก่หนังชึงคือหนังบูครับ หรือไม่ใช่หรอครับหนังชึงต้องหนังแบบนี้ครับหนังโป๊ ไปดูกันใหญ่เลยโอ้โหยิ่งแอบดูยิ่งมันหนึ่งนาทีปรึกษาหารือให้เต็มที่นะครับลูกทีมนี่ช่วยกันให้เต็มที่เลยนะครับพร้อม จับเวลาครับ ต้องการเก้าจังหวัดนะสิบแปดจังหวัดจับคู่เจอกันครับนี่คือคู่ที่สองครับได้หนองคายไปแล้ว
อ่านิดนิดเป็นดีเนี่ยสองคนเนี่ย แต่หนังชึงนี่น่าจะเป็น หนัง เก่งๆกันเลย ไม่ตอนนี้ต้องเทนเทนหรืออะไร
ผมยังสันนิษฐานว่าหนังโป๊ เออแต่ว่าถ้าหนังบูเนี่ย
สิบ เก้า แปดจะหมดเวลาแล้ว หก ห้า ดูนะฮะจะตอบผลเป็นอย่างไรสองหนึ่งหมดเวลาเอาละ ยะลามารออีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้มาเพื่อชนะอย่างเดียว เอาละครับได้ไปหนึ่งแล้วได้เปรียบ ดูนะครับว่าหนังชึงนั้นคือหนังอะไรนะครับกอไก่นั้นหนังบูขอไข่นั้นหนังโป๊คือคนละเรื่องเลยครับเอานะฮะหัวหน้าทีมยกอะไรเฉพาะหัวหน้ากันนะครับพร้อม ยกครับ โอ้โหอาจารย์หนังโป๊เลยนะอ๋อหนังบูโอ้โห อะไรที่หนังโป๊
อย่าเอารสนิยมส่วนตัวมาใช้ดิ ติดปากเลยเนี่ย
อาจารย์รู้ได้ไง
ก็เห็นติดปากเลยพูดมาเลย
โอ้โหเขาเลยรู้หมดเลย
เพิ่งรู้ครูเป็ดเป็นคนยังไงผมเพิ่งรู้
แล้วผมต้องอยู่ฝั่งนี้
อาจารย์ยังมีแรงบู๊เหรอครับ
มันควรจะ
ผมก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ เอาลูกทีมนะครับแล้วสุดท้ายแล้วจะดูว่าคะแนนรวมเป็นอย่างไรนะครับกอไก่หนังบูนะฮะขอไข่หนังโป๊จะชื่อหัวหน้าทีมหรือไม่เหมือนนะครับพร้อม ยกครับ เอา เอาละคนละเรื่องคนละเรื่อง คนละเรื่อง คือสองจังหวัดนี้นี่คือคู่ที่สองนะท่านผู้ชมยะลากับเชียงรายเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจถึงขนาดเทหมดนะแต่ว่าความเห็นนี่ตรงกันข้ามเลย ทางด้านนี้หนังบู มาจากตรงไหนครับ
ก็สังเกตจากหนังที่เอามาโชว์ตอนแรกทำไมไม่มีหนังบูเลย
อ๋อเพราะมันจะมาถามยังไงมันหลอก
ก็นี่มาอันนี้
แล้วมันก็ไม่มีหนังโป๊ด้วย
มันก็ไม่มีหนังโป๊หนังโป๊ขืนมีคุณก็รายการเลิก
ไม่มีทั้งคู่ไงอะไรนะก็ไม่มีทั้งคู่ไง
แต่ปกติหนังบูมันควรจะมีถูกไหม
เอามีไม่ได้เขาจะมันเป็นคำถามไง
ก็มาเป็นคำถามก็ข้อนี้แหละ
หรือเป็นอันนี้เลยคำตอบเลยแล้วมันมีจะมีเหตุจากที่อื่นอีกไหมฮะ
หนังโป๊เนี่ย
มันจะชึงตรงไหนอะ
หนังโป๊นี่เขาเรียกหนังเอ็ก
แล้วมันทำไมต้องเอ็กด้วยอ่ะ
อะไรนะ
แล้วมันทำไมต้องเอ็กด้วยอ่ะ
มันเอ็กเพราะว่ามันเซ็กซ์
อ๋อมันเป็นเอ็กแล้วชึงนี่แหละชึงเนี่ย
ชึงนี่เหรอฮะ
เออ
ชึงนี่หมายถึง ชก
ชกชึงกัน
ฉะ
ชกชกชกชึง ไม่เป็นอย่างนั้น มาไปตรงนี้บ้างคือเราไม่ใช่ว่ารสนิยมชอบหรือไม่ชอบแต่มันเป็นคำถามเราตอ่บตามความจริงอันนี้บอกว่าชึงคือโป๊ะมันแล้วมันมาตรงไหนล่ะ
ใช คือผมมองว่าอย่างหนังอื่นเนี่ยมันก็พูดได้ตรงๆอ่าไปดูหนังอะไรดูหนังตลกอ่าไปดูหนังบู๊หนังผีอะไรเงี้ยหนังบู๊ก็พูดได้
อ่า ตลก ผี หนังบู มีใครบูมีใครบูไปดูหนังบูไปดูหนังชึงกันไหม
เออ
นั่นน่ะสิอ่า
ทำไมต้องไปพูดเปรียบเทียบ
ฮะ
แต่หนังโป๊เนี่ยมันพูดแล้วรู้สึกมันเหมือนมันต้องกระมิดกระเมี้ยนหน่อยมันก็หาคำมาแทนหน่อยไป
อ่า
ไอ้มีหนังฉึงให้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนเชียงไฮ้นะครับคนเชียงไฮ้เขาว่าถ้าแก้ผ้านี่แก้ผ้าอลึงชึง
โอ้ โอ้ ผมว่าคนกรุงเทพก็อลึงชึงเหมือนกันแหละ จังหวัดไหนเราแก้ผ้ามาอลึงชึงหมดแล้ว
แก้อลึงชึง
อลึงชึงหมดอ๋อมันน่าจะมีคำนี้
ภาษาใต้เขาอลางชาง
เพราะจะได้มาชึงชึงชางชางก็คือออกไปทางโป๊หมดเลย
ใช่ ใช่
ในฐานะคนทำเสียงครับประกอบเสียง ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะครับหนังอ่ะมันไม่มีเสียงใช่ไหมครับมันจะมีแต่หนังมีแต่มีแต่ภาพมาแล้วก็มาพากเอา
อ่า อ่ามันเมื่อก่อนไม่มีเสียงระบบเสียงไม่มีมีแต่ภาพอ่า
ครับมีแต่ภาพมาแล้วคราวเนี้ย
เมื่อก่อนภาพก็จะไม่มีด้วยเออ
ไอ้หนังที่มันตื่นเต้นอ่ะมันจะต้องแบบชึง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 
เดี๋ยวนี้คุณเชียร์ฝ่ายไหนเนี่ย
อันนี้ยกไว้กันครับอันนี้ยกไว้กัน
โอ้ยคุณคิดว่าหนังหนังบู
ผมคิดว่าหนังบู๊นี่คือในฐานะนี่คนทำเสียงครับ
โอ้
ขอบคุณ
นี่ขนาดไม่เขาพูด
มีแววฉลาดอยู่คนเดียว
แต่แต่จริงๆผมก็เชียร์น้องไดนะครับ
คือขอไข่มาเหมือนฝั่งเราอ่านะหนังชึงคือหนังประเภทใดออกมาคนละทิศคนละทางเลยฝั่งหนึ่งบอกหนังโป๊ฝั่งหนึ่งบอกว่าหนังบู คำตอบมาแล้วเรียบร้อยหนังชึงคือหนัง หนังเข้ามาแล้วครับหนังโป๊หนัง หนังโป๊ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย มีเคลียร์อะไรคุณดุษฎีหน่อยไหม พูดไป นิ่งเขาไว้ นิ่งเขาไว้
เดี๋ยวค่อยไล่
นี่สองจังหวัดนั้นนะฮะหนองคายกับจันทบุรีนี่เสมอเสมอเซ็งมากคู่ที่มาตูมตูมเลยนิ่งเขาไว้ไม่ยั้งเลยเนี่ย
ไม่ยั้ง
โอ้โห คุณดุษฎีจะพูดอะไรหน่อยไหมฮะ ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยผมก็รักษาเกียรติของคนทำงานเรื่องเสียงเอาไว้แล้วครับ
แล้วรู้หรือไม่ที่คุณดุษฎีพูดมาในเหตุผลตรงมากเลย
เห็นไหมครับ
คือหนังเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยความความมีภาพนี่เขาก็ยากแล้วมีสไลด์มีภาพนิ่งทีโอ้โหแห่ทั้งหมู่บ้านมาดูกันเฮ้ยมีภาพอะไรขยายขึ้นไปดูบนจอได้เลยมีไฟผ่านได้แล้วตอนหลังก็มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวมันไม่มีเสียงนะฮะเวลาจะบู๊กันทีชกทีก็ทำเสียงชึงชึงบางทีฉาบชึงในทีเพราะนั้นเวลาเกิดมาปุ๊บชกกันบ่อยๆก็ชึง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 อุ้ยคุณมาดูข้อมูลผมหรือเปล่าเนี่ย
ครับมันเป็นอาชีพผมครับ
โอ้โหแต่ไม่มีใครเชื่อคุณเลยนะคุณถูกต้องนะครับโอ้โห ยะลานะฮะต้องการสามคะแนนซอยตุ่มซอยตุ่มตอนนี้นำไปสองคะแนน มาดู คะแนนที่สาม เรามีสิ่งนี้ให้ดูครับ แม่ชื่อว่าเป็นผลดีของทุกๆท่านแน่นอนท่านผู้ชม ทำอะไรอยู่หยุดการกระทำของท่านแม้กระทั่งกินข้าวเข้าห้องน้ำอย่าเพิ่งไปไหนครับเอาของมาครับ
สนับสนุนโดย True Move โครงการคุณธรรมนำไทย กองทัพบก ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย น้ำดื่มตราสยาม
โทรฟรียกก๊วน เมื่อโทรครบ ห้า บาท ได้โทรฟรีทั้งวัน และซื้อซิมที่เซเว่นอีเลฟเว่นก่อน ยี่สิบห้า กันยายนนี้ อ้าวกลับมาทำไมกับพี่
ก็มาบอกให้รีบไปธนาคารออมสินไงอุ้ยทำอะไรชักช้าฝากสลากออมสินพิเศษแค่ห้าสิบบาทลุ้นทองคำแท่งหนักหนึ่งกิโลกรัมได้ตั้งสามรางวัลและทองคำแท่งอีกเพียบรวมมูลค่ากว่าเจ็ดล้านบาทยังได้ลุ้นยี่สิบล้านบาทตั้งสามสิบห้าครั้งแถมได้ดอกเบี้ยอีกสองบาทห้าสิบสตางค์
อยากได้ทอ
ก็รีบไปฝากสลากออมสินพิเศษสิถึงยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้เท่านั้น
ง
คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มจิต confirm
ฉีกชีวิต fake fake และ freak อีก step กับ Suzuki Step หนึ่งสองห้า Suzuki Way of Life.
ถึงจะเป็นวันนั้นของเดือนก็ไม่มีอะไรมาหยุดแพทได้ ไม่ว่าท่าไหนแพทก็ลุยได้อย่างมั่นใจ เพราะโมเดสใหม่ที่มี Total Protection สาม ประการ ป้องกันการซึมเปื้อน จัดการกลิ่นอับชื้น และนุ่มสบาย ปกป้องให้มั่นใจยิ่งขึ้น
ทางนี้ลูก ลูกค้า
ดีนะคะที่ใช้โมเดส โมเดส ครบทุกการปกป้องที่เหนือกว่า
ชีวิตผมอะลุยได้ทั้งวัน
แต่ฉันชอบสบายสบาย
ผิวผู้ชายจึงคล้ำเสียมากกว่า ใหม่ Nivea For Men White Repair สูตรสามพลัง ช่วยฟื้นฟูผิวคล้ำเสียให้ดูกระจ่างใสขึ้น ผู้ชายมั่นใจว่าอ่อนโยนดีต่อผิว เต็มที่แบบผู้ชาย พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง Nivea For Men สูตรผิวคล้ำเสียมากและสูตรผิวมัน
เมื่อความชั่วก่อกำเนิดปีศาจร้ายเหล่าฮีโร่โมเดิร์นไนน์การ์ตูนจึงต้องรวมตัวกันอีกครั้ง กับปฏิบัติการรวมพลังกับเด็กๆพิทักษ์โลก ในงานมหกรรมโมเดิร์นไนน์การ์ตูนสัญจร สนุกสนานไปกับละครเวทีเรื่องพลังจิ๋วพิทักษ์โลก และถ่ายรูปกระทบไหล่กับเหล่าฮีโร่โมเดิร์นไนน์การ์ตูนพร้อมกันที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ งานนี้ชมฟรีนะครับ ร่วมรวมพลังจิ๋วโดย ขนมเวเฟอร์ตราปักกิ่งสาหร่ายทะเลทอดตราตีเล็ก แฮมชีส fresh ใหม่จากกูลิโกคูลิคูสมูทตี้โยเกิร์ตคูลิโกจูบูจูบูป๊อกกี้ปาร์ตี้มันผสมทอดกรอบเคลือบเนยคาราเมล
ทรูมูฟไกลให้ชีวิตใกล้กันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับลูกค้าของ True Move นะครับที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับทั้งแบบเติมเงินหรือว่าแบบรายเดือนนะครับมีสิทธิ์รับโชคนะฮะโชคดีทั้งผู้ที่เปิดเบอร์แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับทันทีที่เปิดใช้บริการนะครับระบบจะพิมพ์เบอร์ที่เปิดใช้บริการแล้วก็รหัสของตัวแทนจำหน่ายนะฮะลงในกระดาษนะฮะหนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งชิ้นส่วนอย่างนี้จับรางวัลทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันละหนึ่งชิ้นนะฮะ สองรางวัลนะครับเจ้าของเบอร์รับทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับตัวแทนจำหน่ายรับจานแดง True Vision นะครับพร้อมทั้งบริการ True Knowledge Package นาน สิบสอง เดือนฟรีเอาละลุ้นกันเลยนะครับตัวแทนจาก True Move พร้อมแล้วนะครับเชิญครับ ลุ้นกันได้เลยนะครับมามอบโชว์กันอย่างนี้ครับ เอาละครับใครจะโชคดีครับได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับตรวจสอบรายชื่อหน้าจอได้เลยนะครับยินดีด้วยนะครับ True Move Move ไกลให้ชีวิตใกล้กัน
สนับสนุนโดย True Move นาทริฟดับเบิลยัง ชุดเครื่องนอนซาติน แบรนด์ซุปไก่สกัด ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอส
ในช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำดื่มตราสยามแบรนด์ซุปไก่สกัดผงซักฟอกปาวินวอช ชุดเครื่องนอนซาตินและผงพิเศษตราร่มชูชีพครับ มาดู คะแนนที่สาม เรามีสิ่งนี้ให้ดูครับ แม่ชื่อว่าเป็นผลดีของทุกๆท่านแน่นอนท่านผู้ชม ทำอะไรอยู่หยุดการกระทำของท่านแม้กระทั่งกินข้าวเข้าห้องน้ำอย่าเพิ่งไปไหนครับเอาของมาครับ หลายคนตกใจว่าต้นอะไรหรือว่าพืชอะไร เข้าไปดูได้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ ว่าน รากราคะไม่ต้องยกมือไหว้ครับ ภาษาชาวบ้านเดิมๆเรียกว่าว่านดอก โกลเด้นชื่ออย่างเป็นทางการว่าว่านดินสอฤาษีนะฮะระบุในตำราว่านของไทยแต่โบราณครับว่าเป็นว่านมหาเสน่ห์ครับสรรพคุณกระตุ้นความกำหนัดครับ มีหรือไม่มีกระตุ้นให้เกิดขึ้นครับ แล้วก็จะเกิดเรื่องทางเพศรุนแรงมากครับ มีการระบุถึงข้อควรระวังในการปลูกว่านดอกสุวรรณหรือดอกทองคำอะไรเนี่ยนะแต่ว่าไม่มีคำว่าคำนี่นะหรือว่าว่านรากราคะนี่นะฮะไว้ข้อหนึ่งครับว่าใครจะปลูกก็แล้วแต่แต่มีข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่งครับ ถามนะครับว่าข้อห้ามในการเลี้ยงว่านรากราคะคืออะไรครับกอไก่ครับ คุณเลี้ยงไงก็ได้ครับแต่เลี้ยงแล้วห้ามให้ดอกเขาบานครับ ออกดอกได้ปุ๊บนะฮะอย่าให้บานครับ หรือ ขอไข่ครับเลี้ยงไงก็ได้ครับแต่ห้ามให้รากนั้น พ้นจากพื้นดินขึ้นมาครับโผล่ขึ้นมาไม่ได้ครับต้องรีบกบเลยครับ ข้อนี้จะเป็นสามต่อศูนย์หรือว่าเชียงรายจะต้องเทอย่างที่อาจารย์สุขุมบอกแล้วนะฮะเพราะเสมอไม่ได้แล้วนะครับหนึ่งนาทีครับจะเล่นยังไงครับจบหรือไม่จบครับจับเวลา สรรพคุณนี่มหาเสน่ห์ครับกระตุ้นความกำหนัดเรื่องทางเพศนี่รุนแรงเลยครับ จะเกิดความรู้สึกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นต้องอย่าให้ยะลามีคะแนนครับ แต่จะใจกล้าเด็ดพอที่จะเทหรือไม่ครับ สิบวินาทีสุดท้ายเก้า แปด เอาแล้วนะยะลาจับกันนี้นะครับ สองหนึ่ง หมดเวลา โอ้โหเนื่องจากว่าเชียงรายนี่ยังไม่มีคะแนนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ยังอยู่นิ่งๆฮะอยู่ที่ว่าคะแนนนี้จะได้หรือไม่แต่ยะลานี่มีความสุขมาก หัวหน้าทีมก่อนนะครับพร้อม จบครับ เหลืองครับโอ้โห ลูกทีมพร้อมจบหรือไม่จบ จบครับ เทแล้วครับเอาแล้วครับ ฝั่งนี้ไม่เทเพราะเรื่องเราจะเทได้เปรียบอยู่แล้วสอง
ใช่
แต่เห็นตรงกันอยู่
ไม่ใช่ฮะ เห็นขอนี่ครับแต่หลอกให้เขาเท
แล้วมันจะเป็นเรื่องของรากเพราะอะไรครับ
เพราะว่าคำว่าดอกสุวรรณมันก็บอกอยู่แล้วถ้ามันไม่เคยบานแล้วใครจะเห็นว่ามันดอกสุวรรณ
เยี่ยม
ไอ้รากที่ไม่เคยมีใครเห็นนี่คุณก็ไม่กล้าโผล่รากเห็นไหม ดอกนะคุณเก็บไปเชยชมแล้วใช่ไหม
เก็บดอกไปแล้ว เดี๋ยวผมไปดูหนังชึงหนังโป๊ เอาละเอาละเอาละกลับมาทางด้านนี้ยังไงก็ต้องเทแล้ว
ใช่ฮะ
แล้วทำไมคิดว่าเป็นเรื่องราวของดอกล่ะครับ
ผมเชื่อดุษฎีครับ
ดุษฎีคุณยืนขึ้นเลยคุณยืนขึ้นเลยเขาเชื่อคุณแล้ว
ผมว่าไม่น่าเชื่อผมก็ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณทำเกี่ยวกับเรื่องเสียงไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิครับ
หลังสตูคุณมีปลูกต้นไม้ต้นไม้อะไรด้วยเหรอ
จริงไม่เกี่ยวเลยครับ ผมแค่เสนอออกมาเล่นๆนะครับเนี่ยข้อนี้
ตอนนี้นะ ผมจะบอกนะคุณดุษฎีเวลาคนจะจมน้ำนี่นะคว้าอะไรเขาคว้าแล้วแหนเหนืออะไรเขาเกาะหมดแล้วนะ
ดันมาเชื่อผมข้อนี้ผมเครียดเลยนะเนี่ย
รับผิดชอบ
ข้ออื่นไม่เชื่อเนี่ย
แล้วคุณมีรู้
รับผิดชอบไปเลยเนี่ย
แล้วคุณรู้เรื่องอะไรเกี่ยวว่ารอคงราคาอะไรมีไหม
ไม่ได้ลากไม่รู้อะครับแต่ผมมาราคาเยอะ
เอานะฮะข้อห้ามในการ เลี้ยงว่านรากราคะแต่ถ้าชาวบ้านนี่ถือว่าว่านดอก แล้วก็คำเดียวเลยนะ สุวรรณเนี่ยนะคืออะไรนะครับกอไก่คือห้ามดอกไม้บานคือทางด้านเชียงรายนี่เทมาแล้วนะฮะขอไข่ห้ามให้รากพ้นดินเข้าใจนะครับ ห้าม ห้าม ห้าม
พบ Chevrolet Tahoe Hybrid ที่งาน จี เอ็ม Next Tech Tour ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่ลาน Central World
ภาวะโลกร้อนส่งผลให้ยุงลายแพร่พันธุ์เร็วขึ้นจำนวนก็มากขึ้นพร้อมจู่โจมคุณด้วยเชื้อไข้เลือดออกกำจัดให้เด็ดขาดต้องไบก้อนเหลืองสูตร พี เอ็ม ที พิฆาตยุงร้ายตายสนิทปกป้องเต็มพลังด้วยไบก้อนขด ให้ครอบครัวคุณปลอดภัยจากยุงลายพาหะโรคไข้เลือดออก ไบก้อนพลังในมือคุณ
บำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื่นดูเรียบเนียนแวววาวยิ่งกว่า ใหม่ Water Shine Collagen จาก Maybelline New York เคล็ดลับด้วยสูตรผสานคอลลาเจนที่ช่วยบำรุงให้ริมฝีปากเนียนนุ่มชุ่มชื่นยาวนานขึ้น พร้อมเปล่งประกายแวววาว ใหม่ Water Shine Collagen เสน่ห์คุณเสน่ห์ Maybelline
คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าวันหนึ่งนิโคลโทรมาหา
คอหน่อย
นิโค นิโคจริงดิ นิโคจริงๆด้วย โทรผิดไม่เป็นไรครับแต่ถูกใจผมมากเลยอ๋อไม่เป็นไรครับวันนี้คุยกันยาวๆครับอยู่บ้านทั้งวันคุยแรงๆมาเลยครับผมชอบ
แหมเป็นใครก็ต้องชอบแค่รับสายจากนอกเครือข่ายก็ได้ค่าโทรฟรีนาทีละตั้งห้าสิบสตางค์ซิมรับสายรับทรัพย์ใหม่
ได้ค่าโทรเพียบเลย
จากแฮปปี้
อยากเปลี่ยนฝันร้อนๆแบบนรกเป็นสวรรค์ในรถติด Extra Cool ฟิล์มกันร้อนระดับ Extra จากอเมริกา
วันนี้มีหลายความเคลื่อนไหวที่ตามมาค่ะหลังมีความชัดเจนแล้วนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ขอลี้ภัยในอังกฤษโดยโฆษกอัยการสูงสุดก็มั่นใจว่าทางการอังกฤษจะส่งตัวพันตำรวจโททักษิณให้ไทยเพราะว่าเข้าข่ายตามกฎหมายค่ะ
ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้พิจารณายกเลิกหนังสือเดินทางการทูตของพันตำรวจโททักษิณบอกว่าเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติไม่ใช่เรื่องของกระทรวงเท่านั้นครับนอกจากนี้มีการสัมภาษณ์พิเศษนักวิชาการขั้นตอนการขอลี้ภัยด้วยติดตามในข่าวภาคค่ำ สิบเก้านาฬิกาครับ
บ้านพฤกษาวิลเลจ ใหม่ผงซักฟอกเป่าวินวอช หลอดไฟอีฟ สนับสนุนโดย True Move
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยนาทริฟดับเบิลยางดูเม็กซ์ไฮคิวหลอดไฟอีฟแล้วก็ True Move ครับ เอานะฮะข้อห้ามในการ เลี้ยงว่านรากราคะแต่ถ้าชาวบ้านนี่ถือว่าว่านดอก แล้วก็คำเดียวเลยนะ สุวรรณเนี่ยนะคืออะไรนะครับกอไก่คือห้ามดอกไม้บานคือทางด้านเชียงรายนี่เทมาแล้วนะฮะขอไข่ห้ามให้รากพ้นดินเข้าใจนะครับ ห้าม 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 ดอกบานนะครับ โอ้มาแล้วครับ เชียงรายนะครับ และที่สำคัญ
บอกแล้วว่าเชื่อผม
ดุษฎี ดุษฎีมาแล้วตรงอารวาสแล้วนะครับ ดุษฎีนี่เขามีผลมีประโยชน์เพราะฉะนั้นนึกอะไรไม่ออกบอกดุษฎีไว้ก่อน เอานะครับเชียงรายก็ตามอะไรนะครับหนึ่งต่อสองคะแนน ดุษฎีรับผิดชอบนะข้อจากนี้ไปนี่อีกสองข้อนี่เครียดหนักเข้าไปเลยอ้าวเวลาหมดหมดเวลาเก็บไปแล้วก็หมดเวลาด้วยนะฮะตอนนี้สองต่อหนึ่งเชียงรายนั้นเริ่มไล่มาแล้วแต่ยะลาอาจจะปล่อยแค่หนึ่งแล้วก็ซัดกลับไปได้งั้นพรุ่งนี้เริ่มต้นขึ้นมาอาจจะรู้เลยว่าจบหรือไม่จบแต่ถ้าเกิดเป็นสองเท่าโอ้โหดุษฎีทุกคนรอกันอยู่นะครับพรุ่งนี้นะครับยกสยามสวัสดีครับ
ยกสยาม